วันนี้จะพา ท่านผู้ชมนะครับ มาพบกับสมุนไพรในนวรรณคดีนะครับ ชื่อ มะม่วงหาวมะนาวโห่แล้วครับ ตอนนี้ออก ผลเต็มต้นเลยครับ สวยงามมากเลยครับ สรรพคุณแล้วครับ ก็แก้เกี่ยวกับเรื่องหลอดลมเสมหะ ละลายเสมหะนะครับ แก้เกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจแล้วครับ ตอนนี้ออกลูกออกผล เต็มต้นเลยครับ ปลูกไว้ประมาณ 3 ต้นแล้วครับ สวยงามมากเลยครับ ส่วนใหญ่ที่รีวิวกันก็ จะรีวิวถึงสรรพคุณและก็รูปร่าง แต่ยังไม่มีใครรีวิวทดลองการกินเลยครับ เพราะวันนี้นะครับ ผมจะ กินให้ท่านดูนะครับว่า มันรสชาติเป็นยังไงและสรรพคุณมันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเด็ดนะครับ ลูกนี้นะครับ ไม่สุกมากนะครับ มียางนะครับ มียางที่ผลนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ล้างเลยครับ เพราะว่ามันไม่ได้ฉีดยาอะไร นะครับ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูเลยนะครับ รสชาติเลยครับ ออกเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยว เปรี้ยวแล้วก็เฟื่อนๆอย่างว่า หวานเป็นลมขมเป็นยาละครับ ซึ่งผมเคยลองกินหลายครั้งแล้วครับ รู้สึกกินไปแล้วก็ ดีแล้วครับ กินประมาณสัก 2-3 ลูกก็โอเคแล้วครับ วันนี้ก็ขอจบคลิป เรื่อง สมุนไพรไทยใกล้บ้าน มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ